โอ้ นี่ไง เดี๋ยวแกะให้ดู ว้าว โคตรเจ๋งอ่ะ นี่ กระท้อนทองกำมะหยี่ของเรา ก็มีสุกบ้างแก่บ้าง ไล่ดูไป นี่ไล่ตรงนี้ นี่ ดู ว้าว เป็นไง หึ นี่ หืม โคตรหวานอ่ะ เดี๋ยวมาไล่ดูข้างบนดีกว่า ข้างบนน่าจะใหญ่หน่อย โอ้ โอ้โห กินนี่ยังเปลือกนะครับ ทองกำมะหยี่ จะเก็บพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ ต้องเก็บวันนี้ ไม่เก็บปะลืนก็ไม่ได้ เก็บเมื่อวานก็ไม่ได้ มันก็ไม่สดเลย
ปอกไม่ทันหรือไม่ปอก
ต้นนู้น แตกหมดเลย
ที่จะดีไป
หืม
ที่จะดีไป
อืม นี่มันจะแก่ไหมเนี่ยฮะ
แก่
เขียวเลย อ่ะ
แก่ก็ได้
พอ วางใส่ถุงให้หน่อยนะ
หืม
วางใส่ถุงให้หน่อย
อะไร
เปล่าเนี่ยจะเก็บบันไดบันได ลมใส่ลงใส่รถเขา เนี่ยหวานเจี๊ยบนะ ฮะ
ระหว่างข้างหลัง